คุณค่าทางโภชนาการในหนึ่งกล่องของ medpresso มีทั้งหมด สิบ ซอง โดยจะมีทั้งหมด สอง รสชาติ ได้แก่ รสนมโอ๊ตและนมอัลมอนด์ ฉลากคุณค่าทางโภชนาการจึงแยกเป็น สอง อัน โดยให้พลังงานทั้งหมดเพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบ แคลอรี่ต่อซอง น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สารสกัด สิบ ชนิดใน medpresso ได้แก่ หนึ่ง ผงกาแฟคั่วสำเร็จ เป็นเมล็ดกาแฟคั่วจากประเทศเวียดนาม หนึ่ง ซองมีปริมาณคาเฟอีน เก้าสิบ มิลลิกรัม คำแนะนำการรับประทานคาเฟอีน ไม่ควรทานเกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อครั้ง ดังนั้น medpresso ทานได้ สอง ซองต่อครั้ง คาเฟอีนไม่ควรทานเกิน สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ดังนั้น medpresso ทานได้ สี่ ซองต่อวัน สอง นมโอ๊ตและนมอัลมอนด์ เราพบว่าคนไทยมีอัตราการแพ้นมวัวสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาวะนี้คือ lactose intolerance และ lactose deficiency เนื่องจากขาดเอนไซม์ในการย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมวัว จึงทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับนมวัว เช่น คลื่นไส้ อาเจียน ปวดมวนท้อง อาหารไม่ย่อย หรืออาการแพ้แฝงต่างๆ เช่น เป็นสิว ผด ผื่น มีการอักเสบตามผิวหนังหลังจากรับประทานนมวัว ดังนั้น ปัจจุบันเราจึงแนะนำให้หลีกเลี่ยงการบริโภคนมวัว และหันมาบริโภคนมที่มาจากพืชแทน และยังพบว่านมพืชมีข้อดีมากกว่านมวัวในด้านสุขภาพ เพราะมีน้ำตาลต่ำกว่า ไขมันต่ำกว่า พลังงานต่ำกว่า และมีไฟเบอร์ที่สูงกว่าด้วย medpresso ส่วนประกอบมีนมข้าวโอ๊ตและนมอัลมอนด์ ประโยชน์ของนมข้าวโอ๊ต มีเบต้ากลูแคนเป็นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ลดไขมัน แอล ดี แอล ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เพิ่มแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ มีวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง บี ห้า วิตามิน ดี และแคลเซียม ช่วยในการทำงานของกระดูก มีส่วนช่วยในการลดไขมันในเลือด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคลำไส้แปรปรวน และพบว่าลดความเสี่ยงมะเร็งในสัตว์ทดลองได้ ประโยชน์นมอัลมอนด์ มีวิตามิน อี สูง มีวิตามินดีช่วยในการทำงานของกระดูกและภูมิคุ้มกัน มีใยอาหารในสัดส่วนที่มากกว่านมวัว มีธาตุเหล็ก สังกะสี แมกนีเซียม ช่วยควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย มีไขมันน้อยกว่านมวัว จึงมีโอกาสเกิดโรคหัวใจได้น้อยกว่า ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด มีสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยลดการอักเสบได้